สวัสดีค่ะนะวันนี้เราจะมาทำในเรื่องคอนเทนต์ของเรื่องของสุขภาพนะคะสำหรับใครนะคะที่เป็นรองช้ำนะคะอยู่นะคะที่ก็ไม่เคยแบ่งปันนะว่าจะตัดต่อคลิปวันนี้จะแบ่งปันคลิปรัวๆนี่คือปัญหาสิ่งที่เราเคยเจอมาเราเคยมีสัจจะว่าเราจะช่วยเหลือผู้คนเนาะทุกคนอันดับแรกเลยตอนที่เราเป็นรองช้ำน่ะเป็นอาการยังไงนะอันดับแรกเลยค่ะเดินไม่ได้ตื่นเช้าขึ้นมาเหมือนผีอำเหมือนขาไม่มีแรงแต่ก็ต้องออกไปตอนนั้นไปขายสังขยาเนาะ ออกไปทั้งยิ้มร่าเริงเบิกบานทั้งที่ตัวเองมีอาการเจ็บป่วยกับตัวเองนะคะแต่ก็ยิ้มแต่ก็ร่าเริงเพราะรู้จักกฎแรงดูดกฎจักรวาลนะคะแล้วก็สวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านค่ะแล้วทีนี้พอสวดไปสวดมาค่ะก็ทำให้จิตใจของเราสงบก็ทำให้เราไม่มีอาการต่างๆแล้วก็ไป แล้วบวกเรากินน้ำมันหกสหายชื่อว่าน้ำมันหกสหายแล้วก็ทำให้เราเดินได้ปกติ บวกกับกันก่อนหน้านี้พี่ดินค่ะนะ ด้วยความที่เล่าตรงๆจากประสบการณ์ตัวเองตอนนี้น้ำหนัก อยู่ที่80กว่าไม่ได้ลดน้ำหนักมาลดตอนเริ่มกิน อะไรวะเจลลี่ไฟเบอร์นะประมาณ 4-5 กล่อง ก็เคยคิดที่จะขายเพราะว่ามันกินดีแต่ด้วยความที่เคยมี moment ที่ว่าเฮ้ย เราจะไปหาเงินมาจากไหนเราก็อยากจะโพสต์ขายแต่ว่าเราก็ไม่ได้มีเงินไปเปิดบิลก็เลยไม่ได้ขายนะตอนนั้น แล้วทีนี้ก็ กินน้ำมันหกสหายไปขายก็กินก็ไม่ปวดไม่รู้สึกนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ายาแต่ก็รู้เป็นอาหารเสริมนะ เกี่ยวกับช่วยในเรื่องแก้อาการปวดแก้รองช้ำต่างๆก็อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้แล้วมีสิ่งหนึ่งค่ะที่นี่เขาไปขอนะ พรนะขอบารมีที่หนูเคยมีสัจจะกับหลวงพ่อจงดลบันดาลให้หนูได้บุญกุศลในครั้งนี้ได้แล้วก็ได้มี นะคะ นี่ค่ะ หลวงพ่อพระสังฆจายเนี่ยที่ได้มาแต่ที่ใดมาเนาะ เป็นเราปกติเพื่อนแนะนำให้ ว่าตอนนั้นนะตอนทำงานด้วยกันต่างคนก็ต่างมีชีวิตดีเหมือนกันแหละนะตอนนั้นพวกเราก็ไม่เคยลำบากมาก่อนเนาะ เนี่ยเรื่องของสัจจะสำคัญมากเนาะแล้วเพื่อนก็บอกว่าไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ก็ไปด้วยกันเนาะที่วัดแห่งหนึ่งอยู่แถวจังหวัดนนท์จำชื่อวัดไม่ได้ วัดอะไรว่าอารามหลวง อยากจำชื่อได้จังเลยเนาะ แล้ว ทีเนี้ย เราก็ไปขอพรท่านตลอดระยะเวลาวันหยุดก็ไปวันหยุดก็พากันไปพากันไปทำบุญด้วยกันเนาะ ชีวิตก็คือไม่เคยทำงานเนาะทำงานประจำเงินเดือนกว่าบาทก็ไม่เคยอดอยากเรื่องการเงินเลยก็เงินดีตลอดไม่เคยมีเงินขาดมือเลยนะ มีชีวิตดีตลอดนะตั้งแต่รู้จักองค์พ่อพระสังฆจายพระศรีวลีพระอุปคุตนะ แล้วรอบนี้พี่ก็เลยแบบต้องมาขอพรท่านอีกครั้งแต่พี่เอาหมดเลยคือเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินองค์พ่อพระพิฆเนศแต่ให้องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นประธานของพี่นิดค่ะนะอยู่ในเหนือเศียรเกล้าของพี่นิดค่ะนะเราขอพรพระสังฆจายเราไปพูดกับท่านว่าไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะวันนี้ลูก ลูกเจ็บขาเป็นรองช้ำเดินไม่ไหวอาการเนี้ย คือในความหมายที่วัดบัวขวัญเขียนไว้เขาท่านว่าท่านพระอินทร์น่ะ ท่านปวดแข้งปวดขาแล้วท่านมาขอพรพระสังกระจาย แล้วพระสังกระจายก็ให้พรไปแล้วผลสุดท้ายเป็นยังไงคะหาย เราก็เลยว่า องค์พ่อมีพรในเรื่องนี้เนาะตอนนี้ลูกปวดขาปวดเข่าด้วยเป็นเข่าเสื่อมด้วยนะคะ แล้วเป็นบวกกับเป็นรองช้ำหนูขอหายได้ไหมแล้วหนูต่อชะตาชีวิตแล้วหนูจะช่วยเหลือพวกคุณตอนนั้นก็มีสัจจะว่า จะเอาสั่งเก็บเงินและซื้อเจลลี่ไฟเบอร์มาดูแลตัวเองเพื่อให้ผอมให้หุ่นดีนะของเขาก็กินดีจริงๆแล้วก็ผ่านไปก็ด้วยความที่แบบมันก็ไปเจออะไรเรื่อยๆก็เปลี่ยนไปก็ไม่กินต่อแล้วก็ไปกินดีแห่ง เพราะว่ามันถูกกว่านะ ในราคา60นะนี่แหละสิ่งสำคัญเลยจะให้คีย์นะว่า อันไหนที่เราอยากได้อะเราสามารถบอกจักรวาลได้เลยว่าบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหนูขอหาทางหาเงินได้เพื่อซื้อสิ่งนี้เชื่อหรือไม่ว่าท่านจะส่งหนทางให้เราหาเงินได้เพื่อไปซื้อสิ่งนี้แต่ตอนนั้นอ่ะ เราไม่ได้พูดแบบนั้นนะเราก็มีความโมเมนต์ว่าเฮ้ยเราจะไปหาเงินจากไหน เราจะหาได้เหรออะไรประมาณนี้มันก็เลยหาไม่ได้นะ พอทุกวันนี้รู้เคล็ดลับในการอธิษฐานจิตเดี๋ยวจะมาแบ่งปันนะ ในการดึงดูดเงินให้ได้ตามที่เราต้องการอย่างเช่นวันนี้คุณอยากจะได้เงินมาซื้อสบู่ล้างหน้า ไปใช้ใช่ไหมหรือแม้กระทั่งซื้อผลิตภัณฑ์อะไรก็ได้บนโลกใบนี้เพื่อมาใช้แล้วก็ขาย ให้อธิษฐานแบบนี้นะ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบนี้อันดับแรกให้ขออโหสิกรรมก่อนค่ะนะ กรรมใดๆวจีกรรมใดๆที่ข้าพเจ้าเคยทำผิดพลาดพลั้งต่อผู้ใดไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะเคยนะยืมเงินใครมาไหมแล้วไม่คืนเขาแม้กระทั่งเคยโกรธเคยด่าเคยว่าใครไหมตั้งแต่อดีตหรือชาติก่อนๆที่เราไม่รู้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนเราจำไม่ได้นะหรือกรรมใดๆที่ ใครๆเขาเคยคิดพูดด่าว่าสาปแช่งเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้า ก็ให้อภัยเขาทั้งสิ้นเพื่อยุถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินหรือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพุทธเจ้า ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงได้โปรดให้อภัยลูกแล้วก็ให้สิ่งที่ไม่ดีเหล่านี้หมดไปจากจิตใต้สำนึกข้าพเจ้าแล้วก็ต่อไปนี้ขอให้ข้าพเจ้าเนี่ยได้พบแต่ความดีความสุขขอให้ลูกได้พ้นทุกข์พ้นความเศร้าหมองแล้วก็มีปัจจัยเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็ครอบครัวไปยังปรินิพพานด้วยเถิดสาธุ อย่าเอาแค่ตัวเองด้วยความที่เราต้องมีเลี้ยงหลายคน บอกท่านไปเลยว่าหนูไม่ได้เลี้ยงแค่ตัวเองหนูต้องการเงินมาเพื่อเลี้ยงครอบครัวเมื่อวันก่อนนะพี่ก็ไปขอโชคขอลาภนะ จะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่เขาเรียกว่าถ้าพี่ไปได้มาพี่มาสายนี้เนาะพี่ไม่บอกไม่ได้นะต้องบอกเนาะร่วมบุญด้วยกันนะถ้าถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะทุกคนต้องมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับพี่นะมีป้าคนหนึ่งลืมบอกแกเดี๋ยวดูก่อน6698ซื้อแล้วก็ไม่ต้องบ่นไม่ต้องพูดอะไรมีความสุขจนกว่าจะถูกหวยนะทุกคนเข้าใจไหม698 ฮะบอกมันต้องไปบอกต่อใครใครเจอคลิปนี้ก็โคตรโชคดี ถูกแล้วเล่นตัวไหนก็ได้กลับไปกลับมา3ตัวตรงก็ได้ ถ้าถูกแล้วไปทำบุญกับปู่กับย่าศรีสุโธที่วัดบงกวนด้วยกันนะคะงวดที่แล้วพี่ก็ได้นะแต่มันออกตัวเดียวเลือก7ใครจะวิ่งก็ได้นะใครมาสายวิ่งลองวิ่งดูคุณจะได้แน่นอน พี่หนึ่งเคยคิดถึงผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเลี้ยงลูกแล้วเขามาคอยมาบอกเรื่องหวยอ่ะ เราไปได้อะไรมาเรามาสายนี้ถ้าเรารู้แล้วเราไม่บอกเพื่อนก็เหมือนเราไม่ได้มีความเมตตาต่อเพื่อน เหมือนตอนที่ปินิจไปไหว้วัดพระศิลานะคะ พี่ไปไหว้ทั้งสวดมนต์เลยนะ เชื่อไหมเห็นผลทันตาค่ะ พอพี่ไปไหว้ขอพรปู่ศรีสุโธเสร็จปุ๊บ พี่ไม่สามารถที่จะเลิกขายสบู่ล้างหน้าได้เลยนะคะทุกคน ขนาดครูบาอาจารย์บอกว่าเราเนี่ย ไปเรียนกับลูกกับเพื่อนเพื่อนก็สิบอกว่า ไม่รู้ว่าคนตีไผ่เนาะว่าอาจจะเพิ่นตีเราเพื่อให้เราปรับ ว่าเนี่ยทำแบบนี้ไม่เหมาะสมกับการเป็นเจ้าของแบรนด์อย่างเงี้ยนะ สมมติว่ามีคนมาติคุณแบบนี้ใช่ไหม ไม่สนอะ พอมาเลิกถึงคำอธิษฐาน คำบนบานศาลกล่าวแล้วฉันต้องทำให้ได้อะนะพี่ไปวัดที่วัดศิลานะ พี่ตั้งเป้าเลยภายใน1 ปีนี้นะแล้ววันนั้นไปจุดธูปขอพรปุ๊บไปเห็นเลข5ค่ะอยู่ที่โขกหินนะ แล้วก็ไปขอพรหรือเข้าไปใส่เซียงซีได้เลข19แล้วบอกกับตัวเองว่ากลับไปจะไปซื้อหวยผลสุดท้ายเป็นไงคะไม่ซื้อค่ะออก3ตัวตรงเลย519ค่ะ นี่แหละพี่โคตรเชื่อเลยว่าท่านมีอยู่จริง พี่เจนจะเล่าหลักการในการแบ่งบุญให้ปู่กับย่าศรีสุโธนะทุกคนท่านเป็นพญานาค หลักเดิมของพญานาคคือเป็นพญานาคที่โหดร้ายนะ แต่คุณต้องเป็นคนดีทำบุญให้ท่านบ่อยๆท่านจะกลับกลายร่างเป็นคนดี เป็นร่างวิญญาณที่สามารถมาช่วยคุณสร้างบุญสร้างกุศลได้สำเร็จ ถ้าพี่ไม่มาแบ่งปันไม่ได้นะทุกคนเพราะพี่มีสัจจะกับท่านพี่ก็มาเรียนรู้เรื่องประวัติของท่าน ปกติเนี่ยท่านก็เป็น พญานาคนั่นแหละท่านมาเห็นพระพุทธเจ้าสวดมนต์ ถ้าคุณมาสายพญานาคค่ะถ้าคุณอยากเฮงอยากปังอยากร่ำรวยนะคะคุณต้องสวดมนต์ให้ท่านค่ะเมื่อพี่นิดสวดคาถาพระมหาจักรพรรดิเนี่ย พี่นิดรู้สึกเลยค่ะพอพี่นิดสวดมนต์แบ่งบุญให้แฟนค่ะให้พี่นิดนะแฟนพี่นิดนะหรือแม้กระทั่งลูกปกติเขาจะบ่นจะด่าเขาเหมือนจะอาฆาตแค้นเรามากเลยค่ะเวลาเราสวดมนต์นะคะ พอเราสวดแล้วเราแบ่งบุญให้เขาบ่อยๆบ่อยๆค่ะ เชื่อไหมแฟนพี่นิดอะเหมือนใจเย็นขึ้นใจเย็นขึ้นลูกก็ใจเย็นขึ้นตัวเราก็ใจเย็นขึ้นค่ะ สิ่งที่เรามองไม่เห็นที่คุณนับถือบูชาอยู่เนี่ยคุณต้องรู้ด้วยนะคุณต้องเรียนรู้เรื่องของประวัตินะบางคนอาจจะแบบโอ้ยไม่อะไรไม่เรียนรู้ไม่ได้ค่ะ เพราะถ้าหากว่าคุณอยากจะให้ท่านมาช่วย คุณต้องเป็นคนหนึ่งที่ต้องเป็นคนดีค่ะเพื่อนๆค่ะนะ ไม่ได้รู้เยอะแต่เรียนรู้จริงๆค่ะเพราะเราต้องการขอพรท่านเนาะ คุณต้องเป็นคนดีให้ท่านในณปัจจุบันเนี่ย ชาตินี้เนี่ย คุณต้องสร้างบุญสร้างกุศลให้ท่านเพื่อให้ท่านมาช่วย วันนี้ไม่ต้องแปลกใจเวลาไปขอพรท่านอะไรทำไมถึงไม่ได้นะเวลาเห็นใครทำบุญยีหน้า ด่าเขาว่าเขาหรือเปล่านะ สาธุกับเขาแค่นั้นคุณก็ได้บุญให้ท่านแล้ว แล้วคุณจะได้โชคได้ลาภ หรือแม้กระทั่งใส่บาตรทำบุญ และอุทิศส่วนกุศลให้ท่านบ่อยๆหรือทุกครั้งที่ไปซื้อของใคร ก็อุทิศส่วนกุศลให้ท่านหรือให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ่ยชื่อแค่ว่าเทวดา16ชั้นฟ้า15ชั้นดินแค่นี้ก็ได้นะ เขาก็ได้รับบุญแล้วถ้าเอ่ยชื่อยิ่งดีเลย วันนี้เรามีสัจจะอะไรไว้เราไปขอพรท่านน่ะจริงๆแล้วท่านเนี่ยจะช่วยเราเต็มที่ล่ะนะ ทุกดวงวิญญาณที่เป็นสิ่งศักดิ์ที่ท่านศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ท่านอยากจะมาช่วยอยู่เหนือเศียรเกล้าเราแต่เราต้องปฏิบัติตัวหนึ่งเลยค่ะถือศีลห้า ทำใจให้เบิกบานอารมณ์ดีคิดบวกณตอนที่นิดออกไปขายสังขยานิดโคตรบวกขาดเลยค่ะโคตรมีความสุขนิดโชคดีที่ได้เจอกันเรียนนิดทุกคนอธิษฐานจิตขอให้เราได้เจอกันในช่อง YouTube นี้ สิ่งใดๆที่อาจจะพูดโดยไปไม่คิดแต่พูดโดยภาษาของตัวเองแต่ภาษาของคนทั่วไปอาจจะไม่เข้าใจ เนาะแต่ทุกคนก็ไม่รู้เจตนาของนิดว่านิดออกไปขายสังขยานิดไม่ได้ขายแค่สังขยาอย่างเดียว นี่มีเจตนากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่านิดจะช่วยเหลือผู้คนถ้าหากว่าวันหนึ่งหนูขายดีขายได้ นี่ก็ไม่เคยลืมสัจจะแต่นี่ไม่ได้ไปบอกตัวหน้าตรงๆแต่นี่ทำอยู่ช่อง YouTube ก็ขอให้เราได้เจอกันไม่ว่าคุณจะเป็นใครขอให้ทุกคนเข้ามาดูช่อง YouTube แล้วก็เห็นช่อง YouTube ของนิดแล้วกันของน้องแล้วกัน นี่ก็ไม่ใช่คนดีหรอก นะ ปกติอ่ะก่อนที่จะออกไปค้าขายสังขยาจิตใจดีมากเลยสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นหรือแม้กระทั่งใส่บาตรทำบุญอยู่ทุกวัน ใครที่คิดร้ายกับเราเราไม่สนใจเลยค่ะนะเพราะเราสร้างบุญกุศลของเราอยู่ตลอด ในการออกไปขายสังขยาหรือแม้กระทั่งบางที เราไปจอดที่ที่เขาไม่ให้จอดเขาด่าเขาว่าเราก็มีโกรธนะอ่ะ แต่ก็ต้องคุมตัวเองให้ได้นะเพราะว่าเขารู้คิดว่ามันไม่ใช่ที่ของเรา มันเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเราไปจอดที่ของเขาเราจะโกรธเขาไม่ได้แล้วก็คอยบอกตัวเอง ก็มีเหมือนกันเอาไปพูดต่อคนนึงก็เอาไปพูดต่อเขาก็พูดต่อ ทุกวันนี้พี่ก็เลยบอกว่าจะออกไปหาค้าขายค้ากินเนี่ย การที่จะออกไปค้าขายโดยเฉพาะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เข็นของขายหรือจอดที่ไม่เช่าที่เนาะ เราจะโดนเจ้าที่เจ้าทางนะเบียดเบียนเรา ทำยังไงล่ะพี่นิดทำยังไงเวลาเราจะออกไปค้าขายไปเข็นขายของแบบเนี้ยเราแบ่งบุญให้เขาค่ะนะ แบ่งบุญให้เขาแผ่กุศลให้เขาหรือแม้กระทั่งเจ้าที่เจ้าทางก็ช่างเชื่อไหมเจ้าที่เจ้าทางมีอยู่จริง ถ้าเราไม่แผ่บุญให้เขาอ่ะเขาจะคอยดันเราไม่ให้เราอยู่ตรงนั้น หรือแม้กระทั่งสัตว์สิ่งของที่เป็นสัมภวิญญาณก็ช่าง บางคนอาจจะว่าคิดมากนะ ไม่ได้คิดมากแต่มันเรื่องจริง พี่เคยไปศึกษาว่าทำไมนะวันนี้ทำไมค้าขายถึงเป็นแบบนี้ เราไปลบหลู่ใครเขาไว้หรือเปล่านะเราไปศึกษาแม้กระทั่งว่านับถือองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยเวลาไปเจอพระพรหมทำยังไงนะเขาบอกว่าใครที่เป็นนับถือองค์พ่อพระพิฆเนศถ้าเจอหน้าพระพรหมคุณต้องยกมือไหว้ท่าน เพราะว่าพระพิฆเนศก็ต้องยกมือไหว้องค์พระพรหมในชีวิตจริงอะนะเพราะพระพรหมยิ่งใหญ่กว่า พระพิฆเนศ สมมุติเราไปค้าขายเงี้ยเราเห็นพระพรหมเราเชิญเฉยๆไม่ยกมือไหว้เลยเชื่อไหมท่านไม่สนับสนุนเราเลย พอเราสนับสนุนแล้วต้องมีสัจจะด้วยเรามีสัจจะว่าจะช่วยคนคนนั้นใช่ไหมที่มาอุดหนุนของเราเราก็ต้องช่วยเขาแต่พี่ไม่ได้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะนะ แต่พี่ช่วยด้วยการทำความดีให้ทำบุญให้พี่อาจจะไม่ได้บอกว่าพี่มาเรียนอันนี้นี้กับหนูนะหนูทำอันนี้อยู่มาติดตามหนูได้นะด้วยความที่เราก็เพิ่งรู้จักกันเราก็ไม่อยากจะ ละลาบละล้วงกับลูกค้านะอะไรแบบนี้เราก็นอบน้อมเคารพนับถือเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่เป็นน้องส่วนมากก็มีแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งนั้นน่ะที่จักรวาลส่งมาให้เรานะตั้งแต่อายุเยอะจนอายุน้อยอายุมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะมา หาเราก็มีบางทีพี่เขามาซื้อเขาก็มาเล่าชีวิตให้เราฟัง ครูบาอาจารย์ก็สอนว่าอย่าไปรับเรื่องราวลบๆจากใครหรือบางทีเราก็ไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ การที่เราจะเล่าเรื่องลบๆให้คนอื่นฟังเราต้องดูดีๆด้วยว่าคนนั้นน่าเชื่อถือได้ไหมเขาเก็บความลับให้เราได้ไหมเขาจะเอาเราไปนินทาหรือเปล่า อย่างพี่ๆที่ปรึกษาหนูทุกคน หนูไม่ได้เอาไปเล่าให้ใครฟัง นะ เพราะหนูรู้ว่าหนูก็เคยมีปัญหาแบบนี้มา ที่หนูบอกว่าให้ไปเรียนกฎแรงดูดกฎจักรวาล The Secret ก็เชื่อว่าทุกคนจะโชคดี หรือบางที เราก็บอกว่าให้ไปสวดคาถาเงินล้านนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ปฏิบัติตัวหมด บางทีนี้เคยบอกว่าไม่มันมาถึงจุดที่ว่าฉันต้อง นั่งสวดมนต์ต้องถือปฏิบัติอะไรเยอะแยะขนาดนั้นเลยเหรอ เคยถามใจตัวเองว่าชีวิตกูมาถึงจุดนี้ ขนาดนั้นเลยเหรอ นะ เพราะถ้าไม่ได้เกิดกับตัวเองอ่ะก็คงไม่ปฏิบัติไงนะคะ เพราะจนเจ็บมาจนมาเป็นตรงเนี้ยค่ะจนไทรอยด์นะคะ เราเคยได้ยินชื่อเสียงของ ชานพเก้ามาก่อนหน้านี้เนาะว่าเจ้าของที่กินน่ะเจ้าของแบรนด์ทนรอดมาได้ เราก็เลยนี่แหละรอบนี้เราต้องตั้งใจเก็บตังค์แต่เราจะซื้อมากินเฉยๆแต่เราไม่ขายนะแต่ถ้าเรา เพราะว่าเราทำแบรนด์ของเราเองอยู่อย่างเงี้ยค่ะทุกคน ชอบมงกุฎนี้จังเลยนะคะ เราก็อยากจะหาไอ้ที่มันทำให้เรากลับมาร่างกายแข็งแรงปกติให้ได้อะทุกคนเนาะ นี่แหละจุดเริ่มของการที่พี่ออกมาแบ่งปันความรู้ต่างๆ เพราะว่านิดเคยมีปัญหาสุขภาพมาตั้งแต่เป็นรองช้ำจนมาเป็นตรงนี้ค่ะ ไทรอยด์บวมเจ็บคอ กินยาไปแต่ยาตัวที่กินเข้าไปเนี่ยเป็นสเตียรอยด์นะเพื่อไปบรรเทาอาการเฉยๆเราก็เลยลองไปถาม เจ้าของแบรนด์นะณชานพเก้าเพราะเราเคยรู้เลยว่า ท่านผ่านรอดมาได้เนาะเราก็กะว่าจะไปส่องแกไปเรียนรู้แกนะขออนุญาตเรียนด้วย แต่เขาก็ว่า ใจก็อยากจะตัดสินใจหรือว่าจะมาทางสายสุขภาพยังคิดหน้าคิดหลัง แต่เราก็มีสัจจะกับการขายสบู่ล้างหน้าก็ไม่เป็นไรหรอกซื้อมากินเฉยๆก็ได้ไม่ต้องขายก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็อยากจะให้เรากลับมาสุขภาพดีไงค่ะเพื่อนๆนี่แหละ เงินทุกบาททุกสตางค์นะที่ลูกค้าอุดหนุนเรามาตั้งแต่เริ่มขายสังขยาจนถึงปัจจุบันนี้หรือแม้กระทั่งใครก็ช่าง นี่ก็ขอแผ่แบ่งบุญให้นะคะหนูขอขอบคุณ ทุกคนนะ ที่เคยอุดหนุนหนูมาตั้งแต่เริ่มรู้จักการขายของออนไลน์จนมาขายสังขยา ถ้าหากว่าวันนั้น หนูไม่ออกไปขายสังขยาหนูก็คงไม่มีเงินเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวไม่เคยลืมเลย หรือใครที่พูดไม่ดีลับหลังของหนูหนูก็มีเป้าหมายของหนูเนาะ แต่วันนี้หนูจะไม่เล่าอะไรพร่ำเพลงให้ใครฟังแล้ว หนูบอกเลยว่าหนูขายของออนไลน์ส่วนใครจะเกลียดในการที่พวกหนูขายของออนไลน์หนูก็ไม่ได้ว่าเพราะ หนูต้องขยันหาเงินให้ได้เยอะขึ้นเพราะชีวิตหนูมาถึงจุดเส้นได้แล้วถ้าหนูไม่รีบทำถ้าหนูกินยาถ้าหนูมีเงินกินชานพเก้า หนูอาจจะหายขาดแล้วหนูก็กลับมาสุขภาพดีหนูอาจจะผอมขึ้นอะไรเงี้ย อาจจะไม่เป็นอะไรแล้วต่อไปนี้เนาะก็กะว่าไม่เป็นอะไรแล้ว วันนี้ทุกคนขาในเรื่องของความคิดแต่พี่ขอจบคลิปนี้ก่อนนะนี่แหละสั่งจิตให้สุขภาพดีอ่ะ จบสรุปให้จบให้เลยนะสั่งจิตให้สุขภาพดีด้วยการอธิษฐานจิตค่ะ ต่อชะตาชีวิตค่ะข้าพเจ้าขอต่อชะตาชีวิต ขอให้ลูกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บจะได้มาเบียดเบียนซึ่งกันและกันและขอให้เจอ อาหารเสริมหรือยารักษาโรคที่ทำให้ลูกหายจากอาการที่ลูกเป็นด้วยเถิด แล้วคุณจะได้เจอค่ะเนาะหรือแม้กระทั่งเป็นอยู่ก็จะมาลายหายไปแบ่งบุญให้เขาบ่อยๆค่ะ แบ่งบุญให้เขาเนียงๆในสมุดธรรมะสอนไม่ว่าแบ่งบุญให้เขาอยู่เรื่อยๆถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะแล้วเขาจะให้อภัยเขาจะไปผุดไปเกิดพอสมมุติว่าพอมีแรงขึ้นก็ไปทำบุญอีกทำบุญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแบ่งบุญให้เขาแบ่งบุญให้เขาอ่ะ แล้วทีนี้มันก็จะดีอาการดีขึ้นอาการดีขึ้นจิตใจเราก็จะดีขึ้น อ่ะ แล้วก็อย่าไปเครียดกับมันมากลืมมันไปอ่ะ เหมือนวันเนี้ยลองที่ว่าเหมือนกำลังจะรักผู้ชายสักหนึ่งคนแล้วแบบมีความสุขมากๆอยากจะให้ทุกคนอยู่ในโมเมนต์แบบนั้นล่ะนะโดยที่เราลืมมันไปเลยว่า ลืมอาการที่เราเป็นเลยอะ <laughs> รักตัวเองให้มากๆ เหมือนรักกับรักผู้ชายแหละค่ะทุกคนคะใครบ้างที่เป็นผู้หญิงที่รักผู้ชายมากๆอะไรก็คืออยู่โมเมนต์กับตอน อย่างนั้นอาจจะทำให้เราสุขภาพดีนะคะ <laughs> รักบอกตัวเองว่ารักตัวเองมากๆนะ ทำให้ตัวเองมีความสุข ถ้าวันนี้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง วันหนึ่งก็จะมีคนที่เห็นคุณค่าเราเองเนาะอ่ะ แล้วพี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้นะ มันยาวไปนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพดีร่างกายแข็งแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือผู้คนนะ ใครที่สุขภาพไม่ดีลองอธิษฐานจิตแบบนี้นะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดก็ได้ ให้เจอ ยารักษาอาหารเสริมที่ทำให้ลูกเบา แรงทำให้ลูกอยู่บนโลกมนุษย์เนี่ยได้อีกนานโลกสวรรค์เนี่ยได้อีกนาน แล้วก็ให้สุขภาพดีร่างกายแข็งแรงคุณก็จะได้เจอผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะไปละจ้าบ๊ายบาย